เอาล่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ เกมนี้มันเล่นยังไงวะ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น All Star มานานแสนนาน รวมๆประมาณ 6 เดือนได้ หรือครึ่งปีนั่นแหละ ผมแบบว่าอึ้งมากกับ All Star ว่ามันพัฒนาไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอวะเนี่ย เอ๊ะ และใครที่มามองไอ้ตรงแถบด้านล่างว่า เฮ้ยทำไมมีตัวละครอะไรที่มันแบบ damage ค่อนข้างที่จะดีจังเลย Stop that อย่าพึ่ง คือไอ้ตัวนี้ผมได้มาจาก FC นะครับผมที่เขาให้มาตอนที่ผมไป stream อยู่นะครับผม และเขาก็แบบว่าทำการ trade มานะ แล้วเขาก็ให้มา ต้องขอบคุณ FC มากๆเลยที่ให้ตัวนี้มานะครับผม thank you มาก เขาบอกว่าตัวนี้มันค่อนข้างดีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ใช่กูรู้ว่ามัน rare แต่ว่าเขาก็ให้มานะครับผม ขอบคุณมากนะครับ คือเราทำการแบบว่าใส่ตัวนี้นะ มันจะมีออร่าแขนเนี่ย โคตรเท่ thank you หลาย ๆ ดังนั้นนะครับผมวันนี้เรามาทำการทัวร์ All Star Tower Defense กันหน่อยดีกว่า เฮ้ย ตู้ summon มันมีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย ตัวอะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นโกคูแบ็คพิงสมัยที่กูยังอยู่ ส่วนในตัวนี้กูไม่รู้จักว่ะ ตัวนี้ไม่รู้จักน่าจะเป็นตัวใหม่ตั้งแต่สมัยที่กูเลิกเล่นไปแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโอ้ส่วนไอแซดอันนี้รู้สึกว่าเห็นเขาบอกว่าต้องไปโลก2กันก่อนใช่ไหม All Star มีโลก2ด้วยสุดจ้าบจริงๆเลย นี่กูไม่ได้เล่นมานานแค่ไหนแล้วที่มารู้ทีหลังว่า All Star แม่งมีโลก2ด้วย คือเอาง่ายๆผมเล่นสมัยตั้งแต่ที่โกคูไอ6ดาวอ่ะสมัยนั้นเลยอ่ะผมเล่นอ่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเล่นกันหน่อยดีกว่า ผมว่าตัวที่ผมจัดมาในครั้งนี้น่าจะดีมากๆเลย คือเอาง่ายๆนะไอตัวนี้ผมเพิ่งทำเสร็จเองอ่ะตอนที่ live stream นะครับผมตัวนี้ผมเพิ่งทำเนาะเนี่ยบลูมา5ดาว ตอนแรกกูยังใช้4ดาวอยู่เลย ไปเดี๋ยวเราก็จะมาแบบว่ามาเล่น All Star นะครับผมเพื่อทวงบัลลังก์ที่1ของเรานับจากท้ายตาราง ดังนั้นไปเราไปเล่น Infinite กันเลยดีกว่า Infinite มันมีอัปเดต map ใหม่มาหรือเปล่าวะ ไม่เลยเหรอ โอ้ map ที่คุ้นเคยทั้งนั้นเลยนี่หว่า ดังนั้นเอา map นี้ดีกว่า นี่ map นี้ นี่ ที่เขาจะแบบว่าเป็นเรียกง่ายๆว่า food อะมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ไม่ใช่ เฮ้ย Lawa Bux บริการเติม Robux แบบเซิร์ฟเวอร์ VIP rate 7เลยนะ และยังมีบริการกด game pass rate 10 เลย ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense Anime Fighter Simulator โอ้โห map โคตรเยอะเลย เอาเป็นว่าถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ใครอยากได้คอมดีๆใช้ยกมือขึ้น ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นี่เลยครับผมร้าน iHAVECPU ร้านจำหน่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ IT ต่างๆ พร้อมมีแอดมินให้คำปรึกษาตอบรวดเร็วแน่นอน และยังบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผม คิดถึงคอมพิวเตอร์คิดถึง iHAVECPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกัน ถึงแม้กูจะไม่ได้เล่นมาตั้ง 6 เดือน แต่กูก็ยังจำ step ในการวางได้ ว่ามันควรจะวางอะไรก่อน นั่นก็คือตัวเงินนั่นเอง บลูมา โอ้ น่าภูมิใจยังเลย เอ้ย normal extreme normal แล้วกัน เพิ่งกลับมาเล่นนะผมยังจำไม่ได้เลยว่ามันต้องวางแบบจุดไหนดีที่สุดนะ แต่รู้แต่ว่าไอตัวเชี่ยนี่โคตรโหดเลย ซึ่งผมบอกได้เลยนะว่าผมไม่มีทางวางไอตัวนี้ครบ8ตัวแน่นอน ไม่มีทางไม่มีทางแน่นอน เพราะว่าตัวเงินของผมนั้น มันมีแต่ตัวที่มันแบบว่าเนี่ยบูมาเนี้ยแล้วก็กับไอตัวเชี่ยเนี่ยที่แบบช่วยปั๊มเงินให้กู ซึ่งกูใส่ออฟไอ้นี้มาทำไมวะ โอเคเราก็จะทำการเริ่มอัพบลูมาไปก่อนนะครับผม เราอย่าเพิ่งไปกลัวพวกมอนพวกนี้ เนี่ยวิ่งก็อย่าเพิ่งไปกลัว หรือว่าควรกลัวก่อนวะ กูจำไม่ได้แล้วว่าตอนนั้นที่กูเล่นกูวาง wave ไหนวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมวางไอ้ตัวนี้แล้วกัน ไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะจัดการได้ดีนะ ดีเยี่ยมมากๆ โอเค เราจะทำการวางตรงนี้ โอเค ทำการวางตรงนี้ไปนะครับผม น่าจะคุ้มละมั้ง เนี่ยดูดี damage เริ่มต้นสมัยนี้ โอ้โห 2,184 นี่คือกูยังอัพไม่ตันนะเนี่ย damage ยังพุ่งไปขนาดนี้แล้ว มาแล้วไอ้เจ้าเดกูตาแดงก่ำโจมตี โอ้โห โอ้ยเอฟเฟกต์ เฮ้ย โคตรเท่เลย โคตรเท่เลย เอฟเฟกต์ โอเค เราจะทำการอัพบลูมาของเราไปกันเรื่อยๆเลยนะครับผม ตอนนี้บลูมาก็ให้เงินประมาณ 325 แล้ว โอเค ก็ถือว่าให้เยอะนะครับผมไอ้เจ้าบลูมา5ดาว แล้วก็อัพเยอะมากๆด้วย ดูสิกูอัพไปแค่ขั้นเดียว ก็แค่1อัพเยอะมากๆ โอ้ คิดถึงสมัยก่อนยังเลย สมัยก่อนนี่คือผมยังแบบว่าเล่นโกคูอยู่เลยนะ โกคู6ดาวอะไรประมาณนั้นน่ะ damage สมัยก่อนนี่คือ wave 4นี่ผมยังอยู่แค่900นะเนี่ย นี่ไป 2,000 แล้ว โอ้มาเรื่อยๆแล้ว ไททัน โอ้ คิดถึงยังเลยไททันขอกอดได้ไหม powerful โอ้ชิบหายแล้ว powerful มา อ๋อ แต่มันก็ยังอยู่ตรงนู้น ค่อยอัพแล้วกัน เดินมาสักทีดีว่ากูอยากอัพแล้วอ่ะ เดินมาสักที เร็วๆมา come on come on ดันอัพบูมาไปเรื่อยๆ จังหวะนี้เราต้องอัพบูมาไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม โอ้ย explosion นี่กูไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวมึงเลยนะ powerful อยู่แค่นี้เอง ทำไมตัวนี้มันไหวชิวจังเลยอ่ะ มัน easy มากๆเลย เล่นสมัยนี้นี่มันชิวมากๆ ลองสมัยกูดิ ยุคบุกเบิกอ่ะ นี่คือกูต้องวางแบบประมาณ 4-5 ตัวแล้วนะตรงเนี้ยเต็มเต็มเต็มแล้วอ่ะ โกคูนี่คือกูอัพไปหลายขั้นแล้วอ่ะจริงๆ เอาง่ายๆนะ หลังจากที่ผมกลับเข้ามาเล่น All Star อีกครั้งหนึ่งอ่ะทำให้ผมทำการติด All Star อย่างหนักเลยเว้ย คือตอน live stream นะครับผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะย้าย map เล่นไปเรื่อยๆ แม่งไม่ได้ว่ะ คือกูต้องเล่น All Star คือแบบมันติดมากเว้ย มันสนุกยังไงก็ไม่รู้อ่ะ แค่วางตัวละครอ่ะ แต่ทำให้กูติดได้อ่ะ เจ๋งว่ะ โคตรเจ๋งเลย แค่วางตัวละครแล้วก็ยืนแบบอย่างเงี้ย แต่ทำให้กูติด เดินมาเร็วๆ อยากได้เงิน โหเหมือน โอ้โอ้วิ่งมาแล้ว เอ้ย อัพบูมาลืม เดี๋ยวบูมาของเราจะไม่มีเงินนะครับผม คือกูว่าถ้าสมมุติ Extreme นี่น่าจะค่อนข้างง่ายอยู่แล้วมั้ง น่าจะได้อยู่แหละ แต่ว่า Extreme ผมอยากลงกับเพื่อนนะครับผม เพราะว่ามันจะได้ไปได้ถึง wave ประมาณ โอ้70เลยอะ่ะ ถ้าสมมติผมเอา Extreme มานะ อัพบูมา โอเค ตอนนี้ตังของเราก็มีอยู่ 5,000 ดังนั้นเดี๋ยวผมจะวางไอ้ตัวนี้ให้ดู ไอ้ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะ มาดา อะไรวะจำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร แต่เอาเป็นว่านะ ดู damage มันก็แล้วกัน 9,000 นี่กูแค่เริ่มวาง 9,144 โอ้โคตรเยอะ damage เยอะมาก โคตรเยอะเลย ซึ่งแบบว่าคือผมเอาตัวนี้ออกไปเลยก็ได้ เดี๋ยวให้ตัวนี้คุมแทน ตีช้ากว่าแต่ว่ามันตีเป็น AOE อะนะ เนี่ยดูดิ โคตรเจ๋งอะเอาล่ะ แล้วเราก็ทำการอัปเกรดบลูมาไม่อัปเกรดตัวนี้ ค่อยเราอัปเกรดบลูมาก่อน ตอนนี้เราจะแบบว่าต้องปั๊มเงินกันก่อนนะ ช่วง wave ต้นๆเราก็ต้องปั๊มเงินกันก่อน เอฟเฟกต์เท่มาก เฮ้ย powerful powerful เราต้องทำการอัพอีกขั้นหนึ่ง และดู damage ตอนนี้ 13,000 นี่กว่ากูจะหา damage 13,000ได้นี่คือกูต้องแบบอัพเกือบเต็มแล้วนะเนี่ย แต่นี่คือกูอัพแค่ขั้นแรก 13,000แล้ว Jesus ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรทำมากนะ นอกจากอัพบูมาแล้วก็นั่งดูเอฟเฟกต์ไอ้นี่แม่งโจมตีตัวละคร monster หลังจากนั้นเราจะทำการอัพไอ้นี่อีกขั้นหนึ่งก็แล้วกัน เฮ้ยตัวแอร์มาว่ะ เฮ้ยชิบหายผมไม่มีตัวไหนตีแอร์เลย เอากูลืม ปกติผมให้เพื่อนตีแอร์ให้ กูลืมว่ามันมีแอร์ กูโทษทีว่ะกูไม่ได้เล่นนานมากจนกูลืม จริงๆไอ้ตัวนี้ก็ตีแอร์นะ แต่ว่ามันต้องอัพถึงขั้นสุดท้ายว่ะ ดังนั้นมันไม่ทันแน่นอน ไม่แอร์กำลังมา ซึ่งผมไม่น่าจะทันว่ะ ตอนนี้เรานับเวลาถอยหลังเลยนะครับผม เวลาความตายของเราที่แอร์มันจะเข้าบ้านเรานะครับผม จริงๆกูกดออกเลยก็ได้นะ กูกดออกเลยก็ได้ แต่ว่าเอา damage นะครับผมดูดิ โอเค จากครั้งที่แล้วที่เราลงแล้วไม่ผ่าน ดังนั้นผมจะมาลงกับเพื่อนอีกรอบหนึ่ง จริงๆไอ้นี่ไม่ใช่เพื่อนหรอกแม่งเป็นน้องกู มันเป็นน้องในดิสนะครับผม โอเคเราก็จะมาลงกับมันเนาะ เพราะมันแบบมันก็มีตัวโหดๆแหละ ดังนั้นแบกกูด้วย จริงๆแล้วเป้าหมายของผมที่มาเล่น Infinite นะครับผม นั่นก็คือผมอยากที่จะมี damage นั้นประมาณเกิน 5 billion แค่นี้กูก็ดีใจแล้วนะครับผม เอาเป็น normal แล้วกันนะครับผม จะได้แบบเอา damage เยอะๆนะฮะผม เฮ้ยกูวางผิด กูต้องวางบลูมากูจะไปวางตัวนั้นทำไม ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยรู้ชื่อแต่ละตัวนะครับผม ไอ้นี่ผมเรียกมัน ตัวอะไรก็ไม่รู้ ส่วนอันนี้ก็ไอหัวกะโหลกนะครับผม ส่วนนี้ก็ไอหัวส้ม เนี่ยโคตรอยากได้เลยตัวนี้สปีดวากอนโคตรอยากได้เห็นเขาบอกว่าตัวนี้นะครับผมมันปั๊มเงินได้โคตรที่จะดีมากๆนะครับผมเลยอยากได้มากๆ มาซี่วิ่งมาเลยมาซี่ โอ้มีตังค์ละปึ๊บอัพ ไม่น่าทันว่ะชิบหายละแย่แล้วแย่แล้วไม่น่าทันว่ะ มันมาแล้ว ไม่กวางไม่ทันไม่งั้นถ้าวางไม่ทันจริงๆนะครับผมว่าผมคงจะต้องขายบลูมาตัวนี้ทิ้งทันปะวะ ทันปะวะ ทันไหมเฮ้ยทัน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 บึ๊บมาหายเป็นที่เรียบร้อยโอ้ทันว่ะทันทันทันคิดมาแล้วคิดมาแล้ว คราวนี้เราก็ทำการปั๊มเงินไปเรื่อยๆก่อนนะนี่เหมือนกูมาสอนเขาเล่นเลย ไม่ได้สอนเล่นนะครับผมไม่ได้สอนจริงๆนะฮะคือจริงๆคนอื่นเขาก็เล่นเป็นกันหมดแล้วล่ะคือกูเพิ่งกลับมาเล่นนะ ดังนั้น step แบบว่าการวางของผมถ้าหงุดหงิดใจใครขอโทษด้วยคือกูเพิ่งกลับมาเล่นอย่าโกรธหนูเลยนะหนูผิดไปแล้วโอเคเราทำการอัพบลูมาไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมคือจริงๆแล้วบลูมาเนี่ยมันมานานมากแล้วนะครับผมไอ้บลูมา5ดาวเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้ทำมันสักทีนะครับผม ตั้งแต่สมัยที่มันผมก่อนผมเลิกเล่นนะครับผมบลูมา5ดาวก็มาแต่ว่ากูก็ไม่ได้ทำตัวละครนี่มันเดินช้าแท้นะกว่ามันจะเดินมาได้นานนานกว่านายจะเดินมาได้ไททันตาแดงก่ำโอ้ที่จอดเครื่องบินส่วนตัวรวยขนาดนั้นเชียววะ เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะเฮ้ยดีโอ6ดาว โอ้ยอยากได้อยากได้ยังเลยกูว่ากูต้องทำแล้วล่ะดีโอ6ดาวดู skill ดิโคตรสวยมันหยุดเวลาได้เหมือนเดิมป่าวะได้หยุดได้แหละโอ้โหอัพเยอะชิบหายอัพโคตรเยอะเลยตัวสมัยนี้บอกเลยนะว่าแต่ละขั้นนะครับผมอัพเยอะมากและอัพแพงมากด้วยดูอย่างบูมา อัพโคตรเยอะแล้วก็อัพค่อนข้างแพงนะค่อนข้างแพงอยู่แต่ว่าเงินที่ได้มาก็คือเปลี่ยนเว็บไปก็ได้แล้วนะครับผมก็ได้แล้วนะฮะ เอาล่ะผมคิดว่าดีโอคนเดียวน่าจะพอแล้วล่ะไม่จำเป็นต้องมีไอหัวส้มตัวนี้ เก็บไว้ก็ได้ขี้เกียจขายทิ้งเพราะสุดท้ายเดี๋ยวกูก็ต้องวางใหม่อยู่ดี โอเคดังนั้นผมจะมาทำการปั๊มเงินกันก่อนโดยวางไอ้เจ้าซานต้าตัวนี้เพิ่มแล้วก็อัพให้มันถึงขั้นสุดเลย max
No witnesses?
จริงๆไอ้ซานต้าตัวนี้มันก็รู้สึกว่าจะเหมือนเซลแมนละมั้งแต่ว่ามันให้เงินเยอะกว่าหรือมันให้เหมือนกันอันนี้ใครรู้ฝากบอกด้วยนะครับผมฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยคือผมก็ไม่รู้นะพอดีเพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะครับผมก็ไม่รู้นะครับครั้งที่แล้วที่เราตายนะครับผมเราตายเพราะตัวแอร์เนาะ ดังนั้นรอบนี้เราจะไม่ตายนะผมเพราะเรามีคนมาแบกยังไงล่ะ ว้าวซานต้าตอนนี้ก็ ตันแล้วก็ครบเป็นที่เรียบร้อย8ตัวนะครับผมดังนั้นเราก็จะมาอัพบรูมาอย่างสบายใจได้แล้ว โอ้มีแอร์มาซึ่งเราก็ไม่กลัวนะครับผมเพราะว่า อ้าวแม่งไม่ตีแอร์หรือมันตีวะ เอาเป็นว่าคือไอเจ้าน้องคนนี้ใน Discord นะครับผมคือมันก็มีเนี่ยมีฮอกเนี่ย มันมีฮอก6ดาวดังนั้นไม่ต้องไปเครียดนะผมปล่อยสบายๆโอ้ยกูเพิ่งเห็นมันมีเรียกท้องฟ้าด้วยเหรอวะ ไม่ได้สังเกตนึกว่ามันมีฟ้าอย่างไหนไม่รู้วางหนวดดำเออว่ะกูลืมว่าต้องวางหนวดดำ เฮ้ยแต่ว่าผมไม่มีตัว slow เอาไว้ slow แอร์แย่จัง ผมไม่มีเอาไว้ slow ไว้ 80,000 up ได้แล้วเรียบร้อยคราวนี้เราก็จะมาใส่ใจพวกตัว damage แล้วนะครับผม โอเคเรามาวางตัวนี้กันต่อ มันชื่อว่าอะไรวะกูลืม วางเฮ้ยแต่ตัวนี้ตอนอัพขั้นสุดท้ายมันจะวางรอบ map นี่หว่าเดี๋ยวผมวางใหม่ก่อนผมวางประมาณนี้ดีกว่า คิดไงคิดมันต้องมีการคิดคำนวณนิดนึงเดี๋ยวเราต้องทำการเซตหนวดดำด้วยนะ เราห้ามลืมเป็นอันขาดว่าเราจะต้องเซตหนวดดำ ห้ามอยากเห็น skill ของไอ้เจ้าตัวนี้แล้วอยากเห็นเมื่อไหร่มันจะเดินมาถึงไอ้ขอบตรงนี้วะถ้าเดินมาถึงปุ๊บนะไอ้นี่โอ้มีเมอร์ลินดังนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเพิ่มระยะมากยิ่งขึ้นเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยตอนนี้เฮ้ยมาแล้วฟึบ โอ้ โอ้ skill ทุบโอ้โอ้โอ้ อะไรไงครับเนี่ย โอ้โอ้โอ้คอมกูปิดแป๊บกูปิดก่อนเลยกูปิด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 ผมจะวางไอ้เจ้าตัวนี้สัก3ตัวนะครับผมเพราะว่ามันสุดได้แค่นั้นอ่ะคือผมลองพยายามวางมาหลายรอบแล้วนะครับผมมันสุดได้แค่นี้จริงๆประมาณ3ตัวไหนบอกไม่เคยเล่นฮะไหนบอกไม่เคยเล่นตัวแอร์มาแล้วแม่งก็ตายเลย ไม่ทันจะได้นี่เลยไม่ทันจะได้โบยบินก็ขาหักซะแล้ว ปีกหักดิโอเคเดี๋ยวลองมาอัพตัวนี้กันบ้างดีกว่าผมอยากเห็นไอ้ skill ของเจ้าตัวนี้นะว่าตอน 1,800,000มันจะเป็นยังไง โอเคเราอัพไปก่อนเลยเรามีตังเราอัพไปเลย ว้าวในที่สุดกูก็ได้สักที800,000แพงชิบหายตัวมึง โอ้ครั้งแรกแล้วเนี่ยที่กูอัพมึงตัน ครั้งแรกเลยและจะไม่มีครั้งต่อไปเป็นอย่างแน่นอนแพงมากกูอัพตัวนี้ดีกว่าตัวนี้โคตรภูมิใจนำเสนอลูกพ่อ เฮ้ย ไม่หลุดว่ะหลุดจากพี่ยากไอ้น้องพี่บอกเลยหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วแต่ว่ามันโดน slow อยู่นะครับผมดูดิไอ้นี่มันตีแบบว่า โอ้รอบ map เลยนี่ว่า โอ้ยนี่มันรอบ map เลยนี่ว่า อะไรกันครับเนี่ยรอบ map เลยเฮ้ย วัยรุ่นเศรษฐีบ่อน้ำมันกูว่าแล้วทำไมมึงรวย มึงขายน้ำมัน95ใช่ไหมเลยรวยขนาดเนี้ย ใช่ไหม แน่ๆเลย เฮ้ยเราน่าจะมาจบกันที่เวฟ74กันนะทุกคน ลาก่อนพลทหาร เฮ้ยหยุดเวลาว่ะ โอ้ยหยุดนานจังวะ หยุดโคตรนาน และหยุดทั้ง map ด้วยนะ และหยุดทั้ง map ด้วยนะ ไม่บูมาช่วยหยุดมันหน่อยดิผมไม่ช่วยเลย บูมาไม่ได้ช่วย ไม่เราน่าจะจบกันที่แค่นี้นะครับผม โอเคแล้วเจอกัน บ๊ายบาย